สวัสดีครับมื้อนี้เอาเถรกวดลานมาให้เบิ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สีความยาวอยู่ที่เก้าสิบเก้าเส้นนะครับเก้าสิบเก้าเส้น สำหรับใบนี้ ความสูงยี่สิบหก ความกว้างตัวกงยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด กว้างสุดยี่สิบเจ็ดนะครับตัวกงมันนะ พวกส่วนส่วนสั้นก็สิได้ประมาณนี้แหละครับส่วนสั้น เอ่อขั้นฟาดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกกว่าประมาณนี้ นี่ครับเก้าสิบเก้าเส้นผมได้วัดให้เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ผมบ่ได้ให้รีวิวให้เบิ่งโดนนะครับคันข้อมูลนี้ยังผมได้เขียนไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ อันนี้ก็สิอีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็อันนี้โอ๊กไม้ขนุนนะครับก็สิจะไล่นิดๆหน่อยๆ นี่ได้ประมาณนี้แหละครับงานผมบอกไว้เลยว่างานมันบ่ได้เนียนเป๊ะๆทุกอย่างนะครับ ผมเฮ็ดบ่ได้เป๊ะๆอันนี้คือประตู ประตูพวกนี้เป็นพวกขึ้นโค้งนะครับ เป็นเพนียดขึ้นโค้ง ส่วนประตูส่วนหยังก็ใส่ลวดเส้นใหญ่อยู่แข็งแรงอยู่ดอก เป็นเพนียดสไตล์ของผมนะครับสไตล์ของผมเฮ็ดใส่เองผมเฮ็ดใส่เองได้ผมก็เฮ็ดแป้งให้แบบนั้นแหละครับ ใบนี้ ก็เช็คราคาได้ทั้งใต้ล่างคลิปนะครับ อ่า ก็สิได้ประมาณนี้ การทดสอบ ความเร็วความตัวตบจังใดกับท่านครับ <laughs> ซ้ำนี่ ถ้าผู้ใดสนใจก็ เข้าไปเบิ่งข้อมูลนะครับติดต่อผมทางใดในใต้ล่างคลิปตรงคำอธิบายนะครับราคาได้ยัง ผมขายบ่แพงหรอกครับ อยากให้ได้ใส่ซื้อละ <laughs> คันบ่มักตัวนี้ก็ทาตัวใหม่ก็ได้เด้อครับเบอร์หนึ่งเพนียดเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ การสีการ ตบกับสีอยู่ประมาณนี้ตบบ่ถือก็มี ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ก็ เข้าไปตรงคำอธิบายนะครับผมจะฝากลิงก์ เฟซบุ๊ก ไว้ให้นะครับทั้งเพจทั้ง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวผมนะครับติดต่อผมทางนั้นนะครับทักแชท ไปหาผมเลย ผมจะส่งให้ ผมผมบ่มีคิวนะครับผมบ่ได้จองรับจองคิวนะครับ ผมมีอันใดผมก็จะค่อยแบ่งนะครับเฮ็ดแล้วยังค่อยแบ่งนะครับรีวิวให้เห็น แบ่งตัวต่อตัวไปเลยนะครับ อันใดแล้วยังค่อยแบ่ง บ่มีการจองคิวครับ สำหรับผมส่งไป เอาครับซ้ำนี่แหละครับคลิปเนี่ย สวัสดีครับ